สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราไป quest ในหมู่บ้านของน้องเมลูซีนกันอีกนะคะ ช่วงนี้ก็ <laughs> เป็นการลงขั้นเวลาไว้ก่อนนะ ตรงนี้อ่า เดี๋ยวก่อน ต้องวนไปทางนู้นคุณ โทษโทษ วนไปทางบ้านของมาเมเร่นะคะ ไป ไปนี้ได้ไหม ไปได้เช่นกัน ตรงนี้ที่แบบว่า อ่า ต้องเข้าไปลึกกว่านี้ แล้วก็ quest นี้น่าจะต้องสำเร็จ quest ของมาเมเร่ก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะมีเป็น quest quest ที่น้อง อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย แล้วทำไมเรายังไม่ <laughs> เรายังไม่จัดการอีกเหรอเนี่ย ขอกบหน่อย <laughs> ขอกบหน่อย <laughs> ตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีเข้ามา อ่า quest มันขึ้นแล้วใช่ไหม นี่ไงอยู่ด้านบน อันนี้คือไฮโด อ่า คิตตันไฟ อันนี้คืออะไรอะไฮโดคิตตันไฟเช่นกัน <laughs> อันนี้ด้วยใช่ปะ ใช่ใช่ อีกโหได้อีกเยอะเลยอะไม่ต้องไปเก็บ คนนี้น้องคนนี้คือ เอ๊ะ เอ เอเฮสเหรอ เอเฮสนี่น่าจะเป็นคนที่เราเจอระหว่าง quest มาเมเร่นะคะแต่เนื่องจากวันนี้เป็น quest โลกนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเสียงต้องขออภัยที่ฟังเสียงเรานิดนึงละกัน สวัสดีฉันชื่อเอเฮสยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่นะ อุ้ยสวัสดีเราคือไปมอน แล้วก็เราเป็นนักเดินทางนะ นี่นี่ได้ยินมาจากเวเรนาต้าบอกว่าพวกเธอเจอเรือลำนั้นแล้วใช่ไหมอะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ เอ๊ะอันนี้เป็น quest ชื่อเสียงแน่เลยคุณ เพราะว่าเราเคยเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรือ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนเนาะหืมในทะเลมีเรืออยู่หลายลำเลยนะ อ่ะลำไหนล่ะ ก็ก็เรือลำนั้นที่ไม่เหมือนใครไง อ๋อ เรือลำนั้นเอง ฮึขอโทษที คือเอเฮทำให้เธอสับสนที่นะ แอม เรือลำนั้นก็คือ สปอนเซียน เรือเกาะเหล็กสีขาวที่เดินทางผ่านความฝัน ผู้สำรวจเหวลึกและกระแสน้ำวน เรือธงของพลเรือเอก บาซิลเอเอตัน ฮะ บาซิลเอตันเหรอ บาซิลเอตันนี่แน่แน่ใจหรือเปล่านะ เหมือนเคยมีปรากฏชื่ออยู่ใน quest ของนาซิเซนครูสไม่แน่ใจนะคะ เราอาจจะจำผิดก็ได้ กัปตันบาซิลทิ้งซากเรือสีซีดจาง และบันทึกการเดินเรือที่เสียหายไว้ในน่านน้ำนี้ เอเฮจะมาที่นี่ทุกวัน แล้วก็เลือกเลือกหยิบหยิบข้าวของทุกอย่างที่มีตัวอักษรนำมาตรวจสอบ เพราะงั้น เอเฮก็เหมือนเป็นนักโบราณคดีที่ศึกษาสปอนเซียน <laughs> สปอนเซียนน่ะ ฉันน่ะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรือลำนั้น อืม แต่ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ แต่อย่างน้อยก็รู้ประมาณครึ่งนึงแล้วอะนะว้าว ดูเหมือนเธอจะชอบเรือลำนี้จริงๆเลยนะ พอพูดถึงเรื่องนี้ก็แบบว่าพูดน้ำไหลไฟดับเลยเนี่ย แต่ว่าขนาดเธอยังเข้าใจแค่ครึ่งเดียวงั้นมันต้องเป็นเรือลำใหญ่มากเลยเปล่า เอ๊ก็ไม่ได้ใหญ่นะ เพราะว่ากัปตันบาซิลน่ะ เหลือเรือไว้แค่ครึ่งลำ อ๋อ เพราะงั้น โอ้ที่แท้ก็หมายถึงเรือลำนั้นใช่ใช่ เอเฮดนึกแล้วเชียวว่าเธอจะต้องเข้าใจเวเรนาต้าบอกว่าเธอเห็นเรือในภาพมายาสปอนเซียนที่เดินเรือไปข้างหน้าตลอดกาลเรือลำนั้นได้กลับมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่ง ฮะคาโทเรียแล้ว อืมพูดให้ชัดก็คือมันเป็นท่อนหน้าแต่ไม่แน่ใจนะแต่มันเป็นเรือกึ่งโปร่งแสงครึ่งท่อนน่ะ มันต้องใช่แน่ๆต้องเป็นเรือลำนั้นแน่นอนเอเฮดไม่เคยสงสัยเลยนะแต่ที่ตั้งแต่ที่เรือตอบสนองต่อฉันนะฉันก็เข้าใจทันทีสปอนเซียนจะต้องยังอยู่แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไหมน้อง <laughs> คือเธอยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้เราช่วยอะไรฮะช่วยคือคือไม่ได้ต้องการให้พวกเธอช่วยอ่ะมันไม่ได้นับว่าเป็นการช่วยเหลือแต่ว่านักเดินทางได้เห็นสปอนเซียนมากับตาแล้ว อืมก็คือเอเฮดกำลังตามหาเรือลำนั้นอยู่อ่ะงั้นพวกเธอก็มาหาด้วยกันไหมล่ะโอ้เธอกระตือรือร้นเบอร์นี้เราก็ปฏิเสธยากแล้วนะอีกอย่างเธอพูดถึงเรืออับปางสมบัติในเรืออับปางไปม่อนว่าก็ได้อยู่นะโอเคงั้นเราไปตามหาต้องอย่างนี้สิเราออกเรือกันเถอะ อะไรนะ <laughs> เจ้าจะเป็นเงาเรือผู้โดดเดี่ยวนะคะเป็น quest อันนี้ได้รางวัลชื่อเสียงของเมือง Fontaine ด้วยนะคุณถ้าเกิดสนใจนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่น เอ่ออันนี้ยังไม่ทำเลยคุณ <laughs> ย้อนรอยอดีตตะวันตกน่าจะเป็น quest ที่ต้องสำคัญอยู่แหละเงาเรือผู้โดดเดี่ยวไปนำทางเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็อย่างน้อยก็ต้องผ่าน quest ของมาเมเร่คือเวเรนาต้าให้เรากินยาก่อนนะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา warp ไปเลยนะคะ quest น่าจะไม่นานหันหลังคุณไม่นานอีกแล้วเหรอ <laughs> แต่ดูจากรางวัล quest ที่ไม่ได้เยอะมากนะคะก็ก็ไม่น่าจะไม่นานแหละ อันไหนนะ นี่ไงอันนี้ เออเอเฮด เธอ ขอโทษทีเรานึกว่าคุยกับหอยข้างๆน่ะที่นี่แหละพวกเราถึงแล้วอ่าเดี๋ยวเราก่อนนะให้เอเฮดลองปรับจูนหอยสังก่อน เอ๋ปรับจูนหอยสังถึงแม้ว่าหอยสังย่างมันจะอร่อยดีก็หล่ออยู่หรอกนะก็หลอกอะไรล่ะไปม่อนสนใจแต่เรื่องกินสินะมันเป็นหอยสังทางการทหารน่ะใช้ในการติดต่อสื่อสารเอ๋หอยสังทางการทหารอืมเป็นหอยสังทางการทหารรุ่นเก่าเป็นเครื่องมือที่นักเดินเรือในสมัยโบราณใช้สื่อสารกันน่าจะเป็นของที่หลงเหลือมาจากสมัยที่กองทัพเรือยังอยู่ฉันน่ะเจอมันบนเรืออับปางครั้งสุดท้ายที่มาที่นี่ก็ลองปรับจูนหอยสังแล้วก็ได้ยินเสียงตอบสนองจากเรือลำนั้นแต่ในเมื่อเธอเคยเห็นเรือลำนั้นงั้นฉันก็มั่นใจว่าเธอจะต้องได้ยินเสียงตอบรับจากมันแน่นอนแต่ว่าเราแป๊บนะเอเฮต้องปรับจูนสถานะของหอยสังก่อนมันถึงจะส่งสัญญาณได้ถูก อืมก็เรือลำนั้นจะปรากฏมาพร้อมสัญญาณเหรอฮิฮิน่าทึ่งใช่ไหมก็เหมือนกับวาฬไงล่ะเวลาเธอร้องเพลงมันจะตอบสนองต่อเสียงเพลงของเธอเหมือนกันฉันน่ะได้ยินมากับหูเลยมันเป็นเรื่องจริงนะอืมสรุปว่ารอเดี๋ยวนะรอให้ฉันปรับแรงสะท้อนระหว่างหอยสังกับคลื่นทะเลก่อนพวกเธออย่าเดินไปเรื่อยเปื่อยนะ แล้วเอเฮดก็จัดการหอยสังอย่างเชี่ยวชาญนะชำนาญการเนาะเรียบร้อยแล้วฮิฮิเอเฮดได้เรียนรู้เคล็ดลับมาจากคู่มือกองทัพเรือเก่าๆนั้นหลายอย่างเลยอืมงั้นจะอธิบายให้ฟังนะนี่คือสามสัญญาณสั้นๆที่ใช้อยู่บ่อยๆเสียงต่ำยาวเสียงต่ำสั้นเสียงต่ำยาวความหมายของมันคือเอ่อคือฉันเดาว่ามันหมายถึงเตรียมตัวพร้อมแล้ว เสียงต่ำยาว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 ห้าทีความหมายคือเออฉันก็ยังไม่แน่ใจนะแต่เสียงสะท้อนที่ได้รับในครั้งก่อนก็ประมาณนี้เพราะงั้นมันต้องมีประโยชน์แน่เลยเสียงต่ำสั้นต่ำยาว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 โอ้มันยาวสุดๆไปเลยมันเป็นสัญญาณที่มีแนวโน้มว่าจะได้รับการตอบสนองมากที่สุดส่วนความหมายก็คือ ฉันมีข้อความที่จะส่งในคู่มือที่เขียนไว้แบบนี้อะนะ แล้วเราต้องทำไงถึงจะได้รับสัญญาณตอบสนองล่ะ อืมลองไปทีละอันไหมล่ะ เฮ้ยทำไมเราไม่ใช้วิธีที่ง่ายกว่าหมายถึงวิธีที่ฉลาดกว่านี้อย่างเช่นวิเคราะห์น่ะงั้นไปม่อนลอง อือฮือถ้าจะให้ไปม่อนวิเคราะห์นะอันดับแรกก็ต้องมาทำตารางกันก่อนจากนั้นสัญญาณที่ได้รับเสียงสะท้อนตอบกลับ อ่ามากที่สุดก็คือสัญญาณที่เราจะเลือกไง เอ๊ถึงแม้ตามกฎของ Fontaine แล้วเรือธรรมดาจะต้องตอบกลับสัญญาณเสมอนะแต่เรือที่เรากำลังตามหามันไม่ใช่เรือธรรมดาเพราะงั้นคงยากจะคาดหวังให้เรือลำนั้นตอบกลับสัญญาณบางอย่างของเราพูดอีกอย่างก็คือไม่มีหลักพื้นฐานให้วิเคราะห์ได้ความน่าจะเป็นมีเยอะเกินไปแล้วก็ขาดหลักฐานด้วย งั้นเราลองไปทีละอันก็ได้ แล้วพวกเราเริ่มจากสัญญาณอันไหนดีล่ะ อืม เออ เออ อันที่สั้นที่สุดก่อนละกัน ใช้หอยสังเพื่อส่งสัญญาณไหนคุยกับเอเฮสก่อน อืมลืมสัญญาณเหรอเสียงต่ำยาวต่ำสั้นต่ำยาวไง โอ้เข้าใจแล้วฮี่สู้ๆนะ เออเปิดใช้งานแค่เปิดใช้งาน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่ำต่ำยาวต่ำสั้นต่ำยาวเนาะเข้าใจแล้วเราจะเปิดใช้งาน เปิดใช้งาน ส่งสัญญาณที่ถูกต้องเอา เอานี่เราใช้อยู่หรือยังอะ ต่ำยาวเอา เอเฮด เราเราส่งยังไงอะ นี่คือส่งหรือยัง เราส่งยังไงอะ เอ๊หรือว่าต้องมีมีอันนี้หรือเปล่าคุณ ยืมหน่อยเนาะ อันนี้ไหม อ้าวโทษโทษท้าทายล้มเหลว เอาใหม่คุณ ยังไงนะเอเฮสต่ำยาวต่ำสั้นและต่ำยาว โอเค เออ เปิดใช้งาน เสร็จแล้วก็ อันนี้ หนึ่ง อ้าว โทษ <laughs> เอาแล้วเราต้องทำยังไงเรา น่าจะ เอ๊น่าจะต้องสามครั้งนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เอาครั้งที่สี่ไม่ใช่ โทษ โทษคุณ เอาใหม่นะ ก็คือเดี๋ยวเราขอยกมาหน่อย หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สี่ทำไมมันมาเกินเรา หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ แล้วก็ยังไงต่อล่ะ ยังไงนะ เอเฮส มันใช้ยากจริงๆเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเราลองดูอีกที สามทีไหมอ่ะ เสร็จแล้วก็ เออ ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะถอยสังมันใช้ยากอ่ะ <laughs> เออ มันใช้งานยากอ่ะ ให้ฉันจัดการเองงั้นฝากเธอด้วยได้ไหม <laughs> ทำไม ทำไมเราใช้มันไม่เป็นเลยอ่ะคุณ มันใช้ยากจริงๆด้วย เฮ้เอ๋ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ อะไรเหรอ นี่ไงสัญญาณ เดี๋ยวก่อน เรืออยู่ตรงนู้นน่ะ อยู่ไกลออกไปจากตรงนั้นไง เอ๋ไปมอนไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่เราเห็นแล้วอ่ะไปมอน เออ ฉันจำได้ว่า อ่ะ ไม่ใช่ฉันว่าแล้วเธอต้องเห็นเหมือนกัน เร็วเข้าต้องไล่ตามให้ทัน ไล่ตามอะไร ไล่ตามเรือเหรอ พวกเธอมีใบเรือหรือใบพัดงอกออกมาหรือไงเนี่ยฮะ ก็ต้องไปไล่ตามเรือไง ไปเร็ว ว่าแต่หอยสังใช้ยังไงนะเมื่อกี้ เอา มันหายไปแล้วอ่ะ นั่นสิ ไปเอาไปทางนู้นแล้ว หายไปอีกแล้ว ไปคุยกับเอเฮสก่อนเลยคุณ เอเฮสเธออยู่ไหนเนี่ย เธอ อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง อ๋อ อยู่ตรงนี้ หาน้องไม่เจอ แปลกจัง ทำไมมันถึงไม่โผล่ออกมาล่ะ เอ๊ะ ไปมอนวิ่งตามพวกเธอมาแบบมึนๆงงๆตั้งไกลเลยนะ ถึงจะมองไม่เห็นเรือลำนั้นที่พวกเธอพูดถึงอ่ะ แต่ในเมื่อมันหายไปตรงนี้มันน่าจะบอกไว้ให้เรามองหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า อาจจะเป็นของดีอย่างเช่นสมบัติที่สาบสูญก็ได้นะ อุ๊ย ไปมอนเป็นแมงกะพรุนจอมโรบจริงๆเลยนะ <laughs> โรบ แต่ว่าสิ่งที่เราตามหาไม่ใช่สมบัติ ถ้าจะพูดให้ตรงๆน่าจะเป็นหลักฐาน อืม หลักฐานก็คือหลักฐานที่ว่าเรือลำนั้นผ่านมาทางนี้ไงล่ะ เช่นบันทึกการเดินเรือเศษซาก หรือว่าเครื่องมือเดินเรืออะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าเจอเบาะแสที่เราอาจจะเจอเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับเรือลำนั้นก็ได้ โอ้ อย่างนี้นี่เอง แค่ส่งเสียงด้วยหอยสังและจำแนกคลื่นที่สะท้อนกลับมา เราก็จะระบุตำแหน่งคร่าวๆของมัน เอาหอยสังมาใช้อีกแล้วเหรอ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ไปสำรวจ พวกนี้กันเถอะ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม นี่มันลังกับถังน้ำ เปิดดูไหมอ่ะ ไม่แน่อาจจะเป็น เป็นก้อนหินน่ะ โว้ เป็นก้อนหินที่มีค่า โอ้ยไปมอนนี่ทึ่มจังเลย มันเป็นถังอับเฉาต่างหากเอาไว้ถ่วงเรือน่ะ <laughs> เอองั้นเหรอ แล้วตอนนี้มันคงไม่มีค่าเลยใช่ไหม แต่การที่เราเจอถังอับเฉาหลายอันรวมกันในจุดเดียวแบบนี้มันอาจจะหมายความว่าเรือลำนี้เคยผ่านการลอยน้ำขึ้นแบบฉุกเฉินมาก่อน พูดอีกอย่างก็คือเรือลำนี้คงเจอกับอันตรายอย่างไม่คาดคิด และแม้จะเป็นเรือธงของกองเรือเกาะเกราะเหล็ก ก็ยังต้องหนีจากอันตรายอย่างเร่งด่วน อืม ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปเปิดหอยสังอีกรอบนึงนะคะ ให้มันสะท้อน ก็จะเป็นจุดข้างๆกัน มันอยู่ข้างข้างๆนี้ใช่ไหม ตรงนี้ตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะ ที่นี่ก็เละเทะไปหมดเลย แม้แต่ซากเรือมีแต่ซากเรือที่ไม่สมบูรณ์ แถมส่วนมากยังเป็นเศษชิ้นส่วนที่แตกหัก อืม ดูจากร่องรอยแล้วเรือลำนั้นน่าจะยังแล่นต่อนะ แต่เรือก็น่าจะได้รับความเสียหายที่ซ่อมแซมไม่ได้ แล้วทำไมถึงยังแล่นต่อภายใต้สถานการณ์แบบนี้ล่ะ บางทีเดี๋ยวเราอาจจะรู้สาเหตุนะ เศษชิ้นส่วนเต็มไปหมดเลย บางทีอาจจะโดนอสูรทะเลยักษ์กัดง่ำจนกลายเป็นสองท่อนก็ได้อะเนาะ เอ๊ะ เสร็จแล้วเหมือนเมื่อสักครู่นี้มีอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านหลังนี่นะคุณ ใช่ไหมอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอหอยสังอีกรอบนึงละกัน สะท้อนให้หน่อย เอ๊ะ อยู่ข้างนี้เหรอ ตรงนี้ อืม อันนี้เป็นกระดานไม้หักหักไม้พาย แล้วก็ซากเรือลำเล็กที่ไม่มีอะไรดูได้แล้วนะ มันคือเรือชูชีพ แม้แต่เรือชูชีพยังถูกทำลายด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ เธอดูตรงนั้นสิ มีอะไรในช่องว่างระหว่างแผ่นกระดานน่ะ เหมือนจะเป็นเศษกระดาษแผ่นหนึ่งนะ บันทึกประจำวันเหรอ เราดึงมันออกมาดูไหมอ่ะ มันคือบันทึกที่เสียหาย ก็เขียนไว้ว่าวันที่ ยี่สิบสาม ของการไล่ตามอสูรยักษ์เอลินัส นี่คือไล่ตามเอลินัสเหรอ ต้องรีบขัดขวางก่อนที่มันจะทำลายแหล่งน้ำทั้งหมดของ Fontaine ไปอีกขั้น อย่างน้อยก็ต้องทำให้มันสูญเสียการเคลื่อนไหว วันที่ ยี่สิบห้า ของการไล่ตามอสูรยักษ์เอลินัส เราอยู่ไกลจากท่าเรือเติมเสบียงแห่งก่อนมาก แต่สิ่งที่รอเราอยู่ในการเข้าเทียบท่าครั้งนี้กลับเป็นซากปรักหักพัง มันก็คือเอลินัสใช่ไหมเคยมาที่นี่แล้ว พวกเราเก็บรวบรวมทรัพยากรที่เหลือ และไม่อาจรู้ได้ว่าจะสามารถประคองสถานการณ์ต่อไปได้อีกนานแค่ไหน วันที่ สามสิบห้า พบร่องรอยของมัน ไล่ตามรอยหยดเลือดที่มันทิ้งไว้เต็มกำลัง ดึงดูดสัตว์กระหายเลือดมากมาย ตัวเรือได้รับความเสียหายสาหัสระบบพลังงาน ได้แต่แล่นไปตามลม เข้าใกล้ศัตรูอีกหน่อย Fontaine หวังว่าทุกคนจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง โอ้ พวกเขามาที่นี่เพื่อสู้กับ monster จากเหวลึก อืม เอเฮดเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับพวกมันเหมือนกัน แต่ว่า หรือสปอนเซียนจะ ฮึหลักฐานยังไม่พอหรอกนะ เราไปที่ต่อไปกันเถอะ ยังไม่พออีกเหรอน้อง นี้ก็หมายความว่าสปอนเซียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก และสาเหตุของความเสียหายเกี่ยวข้องกับการเดินทางสู่เหวลึก และเรือลำนั้นก็ยังแล่นต่อไปข้างหน้า เพราะงั้น เราต้องใช้หอยสังส่งสัญญาณอีกที บางทีข้างหน้าอาจจะมีเสียงสะท้อนจากเรือก็ได้ ใช่แล้วสัญญาณที่เธอจะส่งก็คือ ต่ำยาว ต่ำสั้น และต่ำยาว ต่ำยาว ต่ำสั้น และต่ำยาว อะไรนะน้อง <laughs> เอ่อ อืม เมื่อกี้เริ่มจากอันที่สั้นที่สุด งั้นเราเริ่มจากอันที่ไม่สั้นไม่ยาวแล้วกันนะ เอาไหม เรา เราใช้อีกรอบเหรอ เอเฮใช้ให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ เออ ใช้ห้าที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย อ้าว อ้าว อันนี้อีกหนึ่งเหรอ เอ้า เรียบร้อยแล้วคุณ เอ้า เราทำได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็ทำได้ ไม่เป็นไรคุณ ไล่ตามต่อไปนะคะ หรือจะให้เอเฮเขาช่วยทำให้ก็ได้ ไปมอนก็มองไม่เห็นเรืออยู่ดี เห็นจริงๆเหรอเนี่ย ไปมอนพูดถูก เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ชายฝั่งนี้นะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจุดใหม่คือตรงไหนเนี่ยคุณ อ๋อ ด้านบน <laughs> เราก็มองอยู่ อันนี้คือซากเรือมันเป็นเรือแค่ครึ่งเดียวนะ ตอนแรกเรานึกว่า อ่า เรือลำนี้เรือหายไปจากฝั่งแล้วว่า หรือจะเกยตื้นน่ะ ไม่รู้สิ อยู่ตรงไหนนะ จุดที่ภาพมายาหยุดนิ่ง อ๋อ ทางขวา วิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลยคุณ น่าสนใจมาก เอ๊ะ ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ อุ๊ย ดูสิ ซากเรือพวกนี้คือเรือลำนั้นที่เราได้ตามมาใช่ไหม เออ หมายถึงเรือครึ่งลำที่เราไล่ตามมาน่ะ อืม มันเละเทะไปหมดเลย มีปูด้วยคุณ <laughs> เอ้ย เอเฮดอย่าเพิ่งเศร้านะ ที่เรือลำนี้กลายเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราคาดเดาได้นี่ พูดอย่างนั้นมันก็ใช่ แต่ว่า เออ ช่างเถอะ ฉันจะไปดูข้างๆแล้วกันว่ามีอะไรที่พอจะเป็นของมีค่าให้เอามาตรวจสอบได้หรือเปล่า เออ ไม่แน่ว่าอาจจะเหลือของดีๆอะไรก็ได้นะ นักเดินทางตรวจดูแถวนี้กันเถอะ เออ ก็คือค้นหาเป้าหมายในพื้นที่นี้แป๊บนึงคุณ <laughs> ปู ก็ไม่ได้เสียแรงเปล่านะ มีสมบัติด้วย เอ๊ เป็นบันทึกการเดินเรืออยู่ในนี้นะคะ อ่า อ่านก่อนไหม เป็นชิ้นส่วนบันทึกการเดินเรือ หนึ่งพันแปดร้อย ค่าทัศนวิสัย ห้า ทะเลสงบ มีหมอกเล็กน้อย เตรียมใช้มาตรการป้องกันหมอกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ค่าทัศนวิสัย สาม มาตรการป้องกันคลื่นพร้อมแล้ว สองพันหนึ่งร้อย ค่าทัศนวิสัย หก ทะเลสงบ มีอสูรทะเลห้วงลึก สาม หัว ปรากฏตัวขึ้นตรงกราบขวาที่ สี่นาฬิกา ดูแล้วน่าจะมีขนาดยาวพอๆกับเรือลาดตระเวน ยกเลิกการลาดตระเวน เรือทุกลำเตรียมเข้าสู่สถานะต่อสู้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ค่าทัศนวิสัย สาม สภาพอากาศเลวร้าย เรือคุ้มกัน อ่า คาเลดอนส์ ใช่ไหมคุณ คาเลดอนส์ โดนส์ ได้รับความเสียหายจนเคลื่อนที่ไม่ได้และไม่อาจสู้รบต่อได้ เรือคุ้มกัน เวนิสโคน อับปาง กัปตันเสียชีวิต ตัวเรือมีน้ำทะลักเข้า สาม จุด ปืนใหญ่หมายเลขสองและสามถูกทำลาย ต้องจัดการความเสียหายโดยด่วน สองพันสองร้อย ค่าทัศนวิสัย สี่ สภาพอากาศเลวร้าย มีอสูรทะเลปรากฏตัวขึ้นตรงท้ายเรือกราบซ้ายที่ สี่นาฬิกาอีกครั้ง ไม่สามารถระบุจำนวนได้ เครื่องจำ เครื่องคำนวณไขลานได้รับความเสียหาย ไม่สามารถคำนวณผลได้ เพิ่มความเร็วเข้าใกล้เรือธงสปอนเซียนโดยด่วน อันนี้คือเรือลำอื่นที่ไม่ใช่สปอนเซียนแล้วนี่ งั้นก็แปลว่าเรือที่หลับอับปาง เรือลำนี้อับปางระหว่างต่อสู้กับอสูรทะเล จากนั้นเรือครึ่งลำนี้ก็ถูกคลื่นยักษ์ฉีกเป็นชิ้นๆ แล้วก็ลอยไปตามกระแสน้ำ มาเกยตื้นที่นี่ อืม งั้นเรืออีกครึ่งลำก็เลยอยู่ในซากศพของอสูรทะเลหรือเปล่า ก็แปลว่ามันถูกอสูรทะเลงับขาดเป็นสองท่อนจริงๆเหรอ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ น้ามอนเตอร์ เจ้าพวกน่ารำคาญมาอีกแล้วไปมดหลบ แต่ว่าดื้อ โอ้โห หัวหน้าวิศวกรรายงานน้ำรั่วพวกเราอยู่ได้นานแค่ไหนกัน น่าจะอีกสามวันหรือไม่ก็สองชั่วโมง ไปแจ้งกัปตันของเราที ใครเนี่ยนอกจากรองกัปตัน เสียงหัวหน้าวิศวกรและคนที่สมัครใจอยู่ต่อแล้วขอให้คนอื่นๆสละเรือ พวกมันยังพยายามเจาะด่านฟ้าไม่หยุดเลย เรากลัวว่ามันจะสายเกินไป หนุ่มสาวทั้งหลายนี่คือ รองผู้อำนวยการของพวกคุณ กัปตันของพวกคุณนะครับ ดื่มเหล้าขวดสุดท้ายให้หมด ลืมกฎระเบียบที่น่ารำคาญไปซะเร่งความเร็วเต็มที่ พร้อมกับรับการปะทะครั้งสุดท้าย อะไรเนี่ยคุณ
みんなを守る
โอ้โห คือ คือตอนนี้สภาพตอนนี้คือฮิว ฮิวเพื่อนอย่างเดียวเลยคุณ มัวแต่อ่านนะ มันคืออะไรอ่ะ
姿を見せよ。
นี่แน่ เอาไซโน่มาหน่อย ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ฮิวเพื่อนก่อน โอ้ยเธอมาไม่เลิกเลยเหรอ คือ นี่แน่ นี่แน่
黒き
เออ อันนี้คอเล่ยังไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรเอาคนอื่นไว้ก่อน เอ๋ของแวววาวนั้นมันคืออะไรอะไปม่อนตาฝาดเหรอ เดี๋ยวนะไปม่อน เออ เมื่อสักครู่นี้อ่านไม่ทันขออภัยนะคะ ไปจากเธอกันเถอะกะลาสีทั้งหลายไปจากเธอคัน เธอนี่ก็คือเรือแน่เลยคุณ พรุ่งนี้เงินเดือนออกได้เวลาไปจากเธอแล้ว ไปจากเธอกันเถอะกะลาสีทั้งหลายไปจากเธอกันเถอะ เมื่อการเดินทางสิ้นสุดเมื่อสายลมหยุดโบกพัด ได้เวลาจากลากับเธอแล้ว สุราก็หมดเนื้อก็บูด ถึงเวลาไปจากเธอแล้ว ไปจากเธอกันเถอะกะลาสีทั้งหลายไปจากเธอกันเถอะ ถึงเวลาที่พวกเราต้องแยกย้ายไปกันคนละทาง ได้เวลาจากลากับเธอแล้ว เสียงร้องเพลงที่เหมือนฝัน ถูกคลื่นซัดกลืนหายไป และเสียงอันเศร้าโศกโศกเศร้าก็ดังขึ้นจากจี้ประหลาด จี้ จี้ก็คือเหมือนที่ห้อย เอ่อ สร้อยที่มันประดับสร้อยอะเนาะ เด็กน้อยสีฟ้าเหมือนกะลาสีเรือตัวน้อย ฉันเห็นเธอแล้วล่ะ ฮิฮิ เด็กคนนี้มีกลิ่นอายของอสูรแห่งทะเล แต่เธอเป็นเด็กดี บางทีอาจจะไม่ทำให้เรือธงของฉันแปดเปื้อน ฮ่าฮ่า แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถปกป้องพวกปกป้องเขาไว้ได้ ช่างเป็นเรือที่ดีจริงๆ เด็กสีฟ้าหมายถึงคนที่เราพามาด้วยเหรอ นักเดินทางเธอโอเคหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไปม่อน เมื่อกี้เธอบอกให้ฉันหลบไปอ่ะ แล้วเธอจัดการสลาม มันเป็นสลามเหรอ มันไม่ใช่สลามพวกนั้นด้วยตัวเอง แต่หลังจากนั้นเธอก็หยิบทรายขึ้นมากำมือหนึ่ง ก่อนจะเหม่อแล้วพึมพำกับตัวเองน่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ น่ากลัวจังเลย ได้จี้มาอันนึง จี้เหรอ แต่ในมือเธอไม่มีอะไรเลยนอกจากทรายนะ หืม เหมือนไปม่อนเหมือนจะเห็นหอยสังตัวเล็กๆด้วย งั้นเมื่อกี้เธอกำลังคุยกับจี้ในจินตนาการเหรอ อืม ไปม่อนคิดว่าเนื้อหาในบันทึกการเดินเรือเมื่อกี้ต้องทำให้เธอสับสนแน่เลย เสียงดังจังเลย พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย จะเอาเศษซากพวกนี้ออกไปตอนที่เอเฮดไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหม เออ วัสดุไม้ของซากเรือแบบนี้มีค่าด้วยเหรอ เอเฮดก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ยายแมงกะพรุนวายร้าย เธอวางแผนจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย ถึงมันจะแตกจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว แต่ถ้ารวบรวมมันไว้ด้วยกันก็เอากลับไปเป็นของฝากได้นะ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะคืนรูปลักษณ์เดิมของเรือเกาะเหล็กสีขาว แต่ฉันน่าจะยังสำรวจสิ่งที่เรือเคยเจอต่อไปได้บางทีนะ อืม ฉันได้ยินเสียงของกัปตันแหละ ฮะ อะไรนะ ไม่มีอะไรหรอกนักเดินทางเริ่มทำตัวแปลกๆแบบนี้ตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วพักสักหน่อยคงหายอ่ะ เฮ้ย ไปม่อนอย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันน่ะเชื่อว่านักเดินทางน่าจะเห็นในสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นนะ อย่างน้อยก็เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นก็ไม่เสียหายอะไรนี่ เหมือนกับที่ฉันเชื่อว่ากัปตันบาซิลอ่ะต้องเอาใจช่วยฉันมาตลอดนั่นแหละ เด็กสีฟ้าคือหมายถึงเอเฮดหรือเปล่าคุณ หลังจากนี้ฉันจะค่อยๆคิดหาวิธีซ่อมแซมบันทึกและแผนภูมิการเดินเรือ จากนั้นก็ทำเครื่องหมายบนแผนที่เดินเรือ เพื่อบันทึกการผจญภัยและเรื่องราวที่เรือลำนี้ได้เจออย่างแม่นยำ นี่แหละคือเรื่องที่ฉันอยากทำถึงแม้ชื่อบางชื่อก็อาจจะ หาความหมายไม่เจออีกต่อไปและท่าเรือบางแห่งก็ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ไม่เป็นไร อ่าอ๋อไม่ใช่นี่เสียงไปมอนไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้คนใหม่มาค้นพบมันอีกครั้งก็ได้นี่อืมขอบใจมากนะที่ฉันช่วยฉันตามหาสปอนเซียนน่ะแล้วก็ช่วยรับคำขอบคุณของฉันไปด้วยนะ ได้เลยแล้วเจอกันใหม่นะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วคุณได้ได้ achievement ด้วยนะคะแล้วก็ได้ได้จากเงาเรือผู้โดดเดี่ยวเนาะที่สำคัญก็คือได้เป็นรางวัลชื่อเสียงเมืองนะคะก็จะได้เพิ่มไปอีกยี่สิบนะคะ <laughs> โอ้โหมันไต่ทีละนิดทีละนิดแต่ไม่เป็นไรคุณก็ quest ก็อ๋อแล้วน้องก็อยู่ตรงนี้เลยเหรอไหนขอคุยหน่อยเอเฮดว่าไงสวัสดีฉันกำลังอ่านบันทึกการเดินเรืออยู่น่ะอืมสมแล้วที่เป็นกัปตันบาซิล อ่าแค่อ่านบันทึกก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยถึงแม้สปอนเซียนจะอ่า ก็คือ จะจะคือแบบอับปางอะไรประมาณนี้เนาะแต่การได้เรียนรู้อดีตของเธอผ่านบันทึกพวกนี้มันทำให้เอเฮดมีความสุขมากเลยนะและช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะอืมกำลังจัดระเบียบแผนภูมิการเดินเรือของกัปตันบาซิลอยู่น่ะถึงแม้ว่าจะลำบากมากแต่ก็น่าสนใจมากเหมือนกันถ้าเรือสาบสูญหลายแห่งที่ฉันเคยอ่านในเรื่องราวอื่นๆมาก่อนนี้ ก็สามารถหาตำแหน่งคร่าวๆได้จากบันทึกและเบาะแสที่กัปตันเขาทิ้งไว้อะนะแต่ว่ามันยังมีเรื่องบางอย่างที่ตอนนี้ไม่เข้าใจ อืม เรื่องที่ไม่เข้าใจเหรอใช่แล้วบันทึกบางส่วนของเขาเอาแต่พูดถึงสถานที่ที่เรียกว่าสถาบันนาซิเซนครูสและยังพูดถึงเด็กที่นั่นอีกด้วย เราไม่แน่ใจว่ากัปตันคนนี้คือคนที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเปล่านะคุณ <laughs> ต้องไปขอต้องย้อนไปดูนะคะแต่คิดว่าน่าจะใช่เนาะเอเฮดคิดว่าที่นั่นน่าจะเป็นสถานที่ที่มีเด็กๆอยู่หลายคนเหมือนโรงเรียนถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่พิสูจน์สมมุติฐานได้ก็คงจะดี <laughs> คือแสดงว่า quest มันล็อกไว้แน่เลยคุณเราไม่สามารถเล่นให้มากกว่านี้ได้แล้วนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปมีเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมค่ะมีหอยสังอยู่ด้วย เดี๋ยวตรงจุดอื่นนะจะมีอย่างอื่นให้เราไปสำรวจมากขึ้นนะคะคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเงาเรือผู้โดดเดี่ยวแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ